สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสาธิตอุปกรณ์เสริมของวิทยุสื่อสารดิจิตอลที่ทาง ที ที เอ Sound Consultant เรามีให้บริการนะครับ มันจะเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ นอกจากหูฟังครับ ที่อยู่ในมือผมนะครับ ก็จะเป็นหูฟังทรง G-shape กะโหลกกะลานะครับ ที่ผมเคยเอ่ยถึงในวิดีโอนำเสนอตอนแรกสุดนั่นเอง แล้วผมไม่ว่ามันกะโหลกกะลาทำไมผมถึงต้องมีมันอยู่ในเซตด้วยนะครับ สาเหตุมันก็มีอยู่ครับ คืออย่างแรกเลย ในบางครั้งลูกค้าก็จะมีการนำวิทยุสื่อสารดิจิตอลของเราไปใช้ในงานที่ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองคือต้องการหูฟังที่มีการสวมใส่ที่สบายที่สุดนะฮะ อย่างที่สามคือในบางครั้งเนี่ยสภาพอากาศที่ร้อนมันก็จะไม่เหมาะสมกับการใส่หูฟังที่เป็นทรง headband เท่าไหร่นัก เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นอับนะครับ มีปัญหาเรื่องเหงื่อ แล้วมันก็คงจะไม่ค่อยสบายหัวกันเท่าไหร่นั่นเอง แต่ว่า challenge ของการทำหูฟังทรงกะโหลกกะลา G-shape เนี่ยมาใช้กับวิทยุสื่อสารที่ทาง ที ที Sound Consultant เนี่ยเรามีให้เช่าหรือบริการค่อนข้างลำบากพอสมควรครับ นั่นเป็นเพราะว่าวิทยุสื่อสารตัวที่เราใช้มี scheme ในการรับส่งข้อมูลเป็นดิจิตอลนะครับ ซึ่งมันจะมีสัญญาณรบกวนป้อนกลับมาที่ตัวหูฟังกับตัวไมโครโฟนตลอดเวลานั่นเอง ก็จะส่งผลให้เสียงที่ออกไปมีความอู้นะครับ มีความทู่ แล้วก็มีสัญญาณรบกวนอยู่ในระดับที่น่ารำคาญเลยล่ะ มันถึงเป็นที่มาของการเขียนไว้ในหน้าเว็บไซต์ครับว่าหูฟังรุ่นนี้นะครับผ่านการทดสอบมายังตั้ง ยี่สิบ รุ่นนะครับ ตั้งแต่ ทดสอบรุ่นที่ทำสำเร็จออกมาทั้งหมดในท้องตลาดนะครับ รวมไปจนถึงสั่งทำเองมาเป็นตัวปัจจุบันนี่เอง นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับก็คือหูฟังตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการใส่ที่สบายนะครับ ไม่ได้อยู่ใน สถานที่ที่มีเสียงดังมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในสถานที่ที่มีความร้อน หรือว่ามันร้อนและอุได้เป็นอย่างดี แล้วก็ด้วยคุณภาพของมันนะครับ มันสามารถที่จะดัดได้อิสระนะครับ ใส่สลับหูซ้ายหรือหูขวาก็ได้ ตัวไมโครโฟนนะครับ สามารถเหน็บไว้ตรงนี้แล้วพูดได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาชิดปากนะครับ ทุกอย่างดีไซน์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือหูฟังรุ่น Chocom ครับ Chocom เนี่ยจะเป็นหูฟังไซส์มินินะครับ หรือว่าไซส์ medium ของหูฟังที่ใช้ในงาน Wireless Intercom นะครับ สามารถสลับใส่ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะฮะ โดยที่เน้นเพื่อความสวมใส่ที่สบายเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันมี cushion ตรงนี้ cushion ตรงนี้นะครับ cushion ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือเต็มไปหมดเลยนะครับ สามารถใส่กับคนที่มีน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมได้อย่างสบายๆนะครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ tactile switch เนี่ยเป็น tactile switch แบบ heavy duty นะครับ ใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมการบิน หรือว่างาน activity ที่ค่อนข้าง demand ความ robust ก็คือความคงทนเป็นอย่างมากนะครับ คุณจะไม่ได้เจอ ตัวปุ่ม tactile ปุ่มกดพูดนะครับที่ firm ได้ขนาดนี้แล้วครับ กดปุ๊บพูดได้เลยนะครับ ไม่มีการปุ่มรวมหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ อันสุดท้ายนะครับจะเหมาะกับสถานที่ที่เสียงดังมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมการบินเป็นหลักนะฮะ ผมเอาเข้ามาดัดแปลงแล้วก็สั่งทำมาเพื่อใช้สำหรับวิทยุสื่อสารดิจิตอลของเราโดยเฉพาะเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ ตัวนี้ครับ Big Muff ครับ Big Muff เนี่ยแน่นอนครับ ปรับซ้ายหรือปรับขวาก็ได้นะครับ เป็นหูฟังแบบปิดนะครับ ของจริงจะมีสายมาด้วยนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่เป็น Mock Up นะฮะ ตัวไมค์เป็น noise cancelling ตัวหูฟังก็จะใช้ driver ชนิดพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับใช้กับวิทยุสื่อสารดิจิตอลที่ทางเรามีให้บริการนะครับสองตัวนะครับคือ Chocom กับตัว Big Muff เนี่ยก็จะเป็นหูฟังที่เป็นอุปกรณ์เสริม ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเปรียบเทียบกับ Wireless Intercom ดูแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถ trade off ฟีเจอร์บางอย่างได้อาทิเช่นการพูดแบบ full duplex นะครับ ก็เป็น option ที่ยังคุ้มอยู่ดีครับถึงแม้ว่าคุณจะเช่าหูฟังตัวท็อปไปด้วยนะครับ ทุกตัวก็ยังมีความคุ้มค่ามากกว่าการใช้ Wireless Intercom อยู่ดี แถมได้ประโยชน์จาก Wireless Intercom มาครึ่งทาง และวิทยุสื่อสารทั่วไปครึ่งทางอีกด้วยครับ ดังนั้นสำหรับผมนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลูกค้าดูลักษณะของงานให้ดีนะครับ ว่าเราจะอยู่ในที่ที่เสียงดังไหมหรือว่าเราจะออกงานในลักษณะไหนนะครับ มีใครอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะว่าไอ้หูฟังตัวนี้นะครับ เราให้เช่าเป็นตัวครับ ไม่ได้ให้เช่าเป็นชุดชุดละห้าตัวเหมือนกับวิทยุสื่อสารอีกต่อไปนะครับ ดังนั้นลูกค้าสามารถสเปคมาได้อย่างอิสระเลยว่าต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นบอกไม่จำเป็นต้องใช้ก็กลับไปใช้ G-Shape ก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในชุดอยู่ในกระเป๋าให้อยู่แล้วพร้อมตัวสำรองอีกหนึ่งเส้นนั่นเองนะครับ หวังว่าลูกค้าทุกท่านจะสามารถกำหนดหรือว่าสามารถฟันธงได้นะครับว่าหูฟังซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมที่ทาง ที ที เอ ซาวด์ Consultant เราภูมิใจที่จะมีไว้ให้บริการ ตัวไหนเหมาะกับงานของท่านนะครับ หรือถ้าเกิดสงสัยก็ติดต่อเรามาได้เลยครับ ผมหรือฝ่ายขายของ ที ที เอ ซาวด์ พร้อมที่จะ assist คุณตลอดเวลาครับ